ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะได้เวลาแล้วนะที่ผมจะมาเปิด Hype Egg ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย สามร้อยสิบห้าไข่ คุณคิดว่าผมจะได้มันมาปะ คิว Party Dragon ส่วน Titanic Party Cat เนี่ยผมจะไม่พูดถึงมันละกันนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าดวงเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ เพิ่มคีย์ลัดแป๊บนะครับ นี่ Hype Egg เป็นตัว G โอเค แล้วก็กดตัว G สะดวกเกินเปิดเรียกน้ำย่อยไปหนึ่งไข่ อีกหนึ่งไข่ บวกหนึ่งไข่ อืม บวกเท่าไหร่ บวกสี่ป่ะ เออ ราคามันเท่าไหร่นะ สามร้อยสิบห้าไข่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือสามร้อยแปดแล้วนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านนะครับ ราคาประมูลกลาง ถ้าผมเลือกที่จะเอาไปขายนะครับ ก็น่าจะได้สัก ถ้าขายออกง่ายเนี่ยน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคือแบบสบายๆนะ ตั้งราคาถูกๆนะครับ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ดูแป๊บ สองหมื่นสองพัน ตัวแบบธรรมดา ส่วน Golden เนี่ย สี่พันห้าร้อย Rainbow แปดร้อย แล้ว Rainbow Shiny เจ็ดตัว โหแต่ราคาแพงนะ สิบสี่ billion เลยอะ มันซื้อไททานิกได้เลยนะครับ ราคาแพงจัด Golden Shiny สี่สิบสี่ตัว ตัวละสี่ billion แล้วธรรมดา Shiny หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยราคาตัวละหกสิบล้านเด้อ เอ้ยทำไมมันถูกจังอะ ส่วนไททานิก นี่ Party Cat นะครับ อันนี้คือตัวธรรมดานะ ออกไปเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัว โอ้ my god Golden ออกไปยี่สิบสามตัว Rainbow สามตัว Rainbow Shiny เอาไม่มีเหรอ Golden Shiny หนึ่งตัว ธรรมดา Shiny ก็หนึ่งตัวเหมือนกัน ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าจะต้องคืนทุนเนี่ยผมจะต้องเปิดให้ได้คิวแบบธรรมดา สองตัวครึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ยากมากเลยนะคิวสองตัวจากสามร้อยไข่นะครับ โหที่เผลอปะ ช่วงบนนะครับที่เผลอปะ เผลอไปอีกแปด มาคงมาขายอะไรนะครับ เปิดเอามาล้วนๆ ขึ้นได้ปะ เออ โอเค นี่ โอ้โห ทำเลโคตรดี สามร้อยหกสิบองศานะครับ <laughs> เปิดปะ แปดบวกแปดบวกแปด อืม โอ้โห คือแบบ เกลือ คือแบบเกลือ แปดบวกแปดบวกแปดบวกแปด โอ้ my god โอ้ my god ผมทำถูกแล้วใช่ไหมนี่ <laughs> เปิดเอามัน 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 เปิดเอามันนะครับ บอกกับตัวเองเอาไว้ เปิดเอามัน หนึ่งร้อยหกสิบล้าน เปิดเอามันนะครับ มันมีโอกาสได้ลุ้นหิวทุกระดับ มีโอกาสได้ลุ้นไททานิกทุกระดับ เปิดเอามันนะครับ เปิดเอามัน บวกสี่บ้างดิ บวกสี่ บวกสี่ เออ โห เหลืออีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ ถ้าเอาไปขายตอนนี้ก็ยังได้หนึ่งร้อยล้านนา ไอ้โนม ไปต่อ ใช่ปะ มันต้องไปต่อดิวะ ล่าสุดหลอนแล้วนะครับ <laughs> พูดกับตัวเองจนหลอนนะครับ อืม แปด บวกหนึ่ง บวกสี่ เท่ากับ เท่ากับเกลือ หนึ่ง บวกสี่ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกแปด นี่ อันนี้สูตร สูตรของจริง เท่ากับ อ่ะคุณดูของจริงปะ <laughs> เออ หมดแรงว่ะ <laughs> หมดแรงจริง หนึ่งร้อยสามสิบหกไข่สุดท้ายนะครับ ไป อืม อืม ขอหิวหนึ่งตัวเหอะ <laughs> ขอหนึ่งตัวเหอะ ถึงแม้ว่าจะได้มาหนึ่งตัวเนี่ยมัน ก็ยังขาดทุนอ่ะ ก็ขอหนึ่งตัวเหอะ ขอเหอะ ขอเหอะ ได้ปะล่ะ ปาร์ตี้ดราก้อน ตัวเดียวเองเท่านั้น มันจะไม่มาให้เลยเหรอ ฮะ แปดบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกแปด กลมกล่อม อร่อย โอ้โห ผมเก็บมากี่อัปเดตนี่ Hype Egg กว่ามันจะได้สามร้อยนะครับ คือเก็บมานานมาก แต่เขามาเปิดได้เกลือ คือโคตรจะคุ้ม อืมปา ปาเหลืออีกเท่าไหร่ หกนะครับหกไข่สุดท้ายปา ให้มันจบจบปา คือมันไม่ค่อยๆโตเลยอ่ะ ใช่ปะ ถ้าได้คิ้วเนี่ยมันค่อยๆโตปะ หรือว่ามันจะเด้งไข่มาอีกทีหนึ่ง อืม ครับ หนึ่งร้อยกว่าล้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบล้านนะครับ หายวับไปกับตา Global Event Gift สี่ร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะเอาไปขายนะ ถ้าเปิดแล้วมันจะได้เกลือ Good Gift <laughs> Rep Gift แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ใครที่มีเยอะๆเนี่ย แล้วคิดว่าดวงไม่ดีเนี่ย ไปขายซะ แล้วก็เอาไปซื้อฮิว ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ไอ้คำว่าดวงเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมตอนนี้ผิดหวังมากไหม เต็มสิบผมให้ร้อยครับ <laughs> อ่ะโอเค ถ้างั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ กับการเปิด Hype Egg สามร้อยกว่าไข่นะครับ ก็รอเอือเกลือ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบาย